สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านป้าอ้อยในชนบทของสหรัฐอเมริกาค่ะ วันนี้เรามีโอกาสได้เดินทางออกยังตามถนนอีกแล้ว อากาศเริ่มอบอุ่นแล้วค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ฤดูสปริงเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนนี้นี่เอง เมื่อฤดูสปริงผ่านมาอากาศเริ่มอบอุ่น บรรดาดอกไม้ที่อยู่ตามธรรมชาติ ก็พากันออกดอกบานสะพรั่ง ในช่วงนี้ที่เราขับรถผ่านไปตามถนน ไอ แปดสิบเอ็ด ไอ แปดสิบเอ็ด เป็นถนนระหว่างเมือง I ย่อมาจาก Interstate เราจะได้พบว่ามีดอกไม้จำนวนมากมายอยู่ตามทางที่เราผ่าน ไม่ว่าจะเป็นดอกที่เรียกว่า Forsythia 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 ดอกสีเหลืองๆนั่นแหละ พอได้เวลาอากาศอุ่นปุ๊บ เขาจะผลิดอกออกกันมาเต็มไปหมด ดอกไม้ที่นี่ดีอย่างหนึ่ง เวลาที่ออกดอกเนี่ยจะไม่มีใบเลย เดี๋ยวที่เราจะได้เห็นระหว่างทางก็จะมีแมกโนเลีย ดอกสีม่วงต้นใหญ่ๆ ส่วนสีขาวๆที่เห็นเต็มไปหมดเนี่ย เขาเรียกว่า Bradford Pear ส่วนสีเหลืองคือ Forsythia สามชนิดเนี้ยกำลังออกดอกและเป็นดอกไม้กลุ่มแรก เมื่อสปริงผ่านเข้ามาปุ๊บ พวกเขาก็จะเริ่มออกดอกกัน ในขณะที่ขับรถไปเรื่อยๆ ระหว่างเส้นทางเราก็จะได้เห็นดอกไม้เหล่านี้เต็มไปหมด ไม่ว่าจะตามบ้านเรือน ตามถนน ข้างทาง ในป่า ส่วนต้นนู้นที่เห็นเหลืองๆไกลๆนู่น คือต้นหลิวป่านั่นเอง ฤดูสปริงหรือใบไม้ผลิ หมายถึงความสุขที่กำลังมาสู่คนพื้นที่ที่นี่ เพราะอากาศอุ่นๆ แทนที่จะมีแต่หิมะและหนาวจับใจ แต่บางวันหรือในช่วงตอนเช้าอากาศก็ยังเย็นอยู่ อาจจะเย็นมากเย็นน้อยแล้วแต่โอกาส ถึงแม้หน้าหนาวจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่ความหนาวเย็นก็ยังมีให้เห็น แต่ที่ต่างออกมา แสงแดดก็จะเริ่มส่องแสงรำไรรำไรมาเมื่อสายๆหน่อย ไม่เหมือนกับฤดูหนาวที่มีแต่ความโพล้เพล้ ไม่แทบเราไม่เราแทบจะไม่เห็นแสงแดดส่องมา เพราะฉะนั้นเวลามีแดดนี่แหละก็คือความสุข แล้วเมื่อเริ่มอบอุ่น เราก็จะพากันออกจากบ้านเกือบทุกวัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันสุดสัปดาห์หรือวีคเอนด์เป็นวันแห่งความสุขที่เราจะเดินทางไปยังเมืองใกล้ๆ เพราะจะมีกีฬาที่คุณลุงชอบจัดขึ้นกันทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ ทำให้เรา สองวัยเกษียณได้มีโอกาสออกไปสัมผัสโลกภายนอกกันบ้าง ถนนไฮเวย์หรือถนนระหว่างเมืองของที่นี่เป็นถนนมักจะมีสองเลนที่จะวิ่งรถสวนกันและตรงกลางก็มักจะเป็นธรรมชาติสวยงามเป็นทุ่งหญ้าเป็นต้นไม้ที่ทางการคอยดูแลตัดไม่ให้มีหญ้าขึ้นรกหรือมีต้นไม้สูงสูงบังสายตา ในถนนเหล่านี้หากประชาชนที่ใช้บริการจะข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่ง คุณจะทำได้ก็คือการลงไปที่เขาเขียนว่า exit เขาจะมีว่า exit แล้วก็ใส่ด้วย number คุณจะอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งฝั่งขวาก็ตาม ถ้าคุณจะข้ามไปยังอีกฝั่ง หรือจะลงไปเพื่อต่อไปยังถนนระหว่างเมืองในเมืองอื่นๆ หรือเส้นทางอื่น ก็จะลงที่ exit แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีทางข้ามระหว่างถนนฝั่งซ้ายฝั่งขวา จะมีไว้และจะมีป้ายเขียนไว้ว่าเฉพาะ authorized authorized person ก็หมายความว่าเป็นที่ให้เฉพาะเจ้าหน้าที่ของทางการและโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นแหละ สามารถจะข้ามตามเส้นแบบนี้ได้ แต่ที่นี่ก็ดีอย่างไม่มีคนต้องมาคอยยืนหรือคอยกำกับหรือคอยบอกว่าห้ามเข้าห้ามผ่าน เพราะทุกคนเคารพกฎจะไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่จะข้ามผ่านเส้นทางอย่างแบบนี้เพื่อจะข้ามไปยังอีกฝั่งถนนหนึ่ง ทั้งๆที่ไม่มีคนมายืนคอย ไม่มีที่กั้นห้ามผ่านด้วย ป้าอ้อยมีความสุขที่สุดที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็ตรงนี้แหละ ที่ผู้คนที่นี่เคารพกฎเกณฑ์ พวกเราอยู่กันอย่างสงบเหมือนกับความเป็นชนบทนั่นแหละ ไม่มีใครก้าวก่ายซึ่งกันและกัน ไม่มีผู้ร้าย ไม่มีคนร้าย ไม่มีโจร ไม่มีการลักขโมย และทุกคนเคารพกฎที่ใช้ร่วมกัน เมื่อฤดูสปริงก้าวเข้ามา นู่นค่ะ เราจะได้เห็นทุ่งหญ้า เริ่มมีสีเขียวขึ้นมาแล้ว เขียวอ่อนๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ฝนก็จะตกเป็นระยะระยะ เพื่อเพิ่มความงดงามให้ ส่วนต้นไม้ใหญ่ๆที่เห็นตะกร้านั่นแหละ ถ้าเข้าไปดูใกล้ๆ เราจะเห็นว่าเขากำลังออกปุดเล็กๆ ออกใบผลิใบอ่อนๆ สมกับที่เรียกว่าฤดูใบไม้ผลิ อีกไม่นานนัก ฤดูซัมเมอร์จะเข้ามา ฤดูสปริงในปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบ เดือนมี มีนาคม และจะส้นสิ้นสุดลงวันที่ ยี่สิบ เดือนกรกฎาคม ต่อจากนั้นก็จะเป็นฤดูซัมเมอร์ หรือฤดูร้อนที่จะเพิ่มความงดงามต่อไปถึงฤดูซัมเมอร์ เราจะเห็นว่าที่นี่ไม่เหมือนซัมเมอร์บ้านเราที่ไทย อากาศร้อนก็จริง แต่ต้นไม้ใบหญ้าจะพากันเขียวชอุ่ม แล้วก็จะเป็นช่วงที่เด็กนักเรียนปิดโรงเรียน บรรดาผู้ปกครองพ่อแม่ก็จะพากันออกไปเที่ยว แล้วเราก็จะได้เห็นประเภทของรถที่เรียกว่ารถ อาร์ วี หรือรถบ้านนั่นแหละจำนวนมากมายคันเล็กคันใหญ่จะวิ่งกันอยู่ตามถนนระหว่างเมืองแบบนี้ เพราะจะเป็นโอกาสที่ครอบครัวจะได้พากันไปเที่ยวยังสถานที่ต่างๆ และสถานที่ต่างๆก็มักจะไม่มีที่ว่างเต็มไปหมด ไม่มีที่พักสำหรับคนที่ไม่ได้จองด้วยแม้แต่เราเองสองคนที่เกษียณแล้ว เราก็อยากออกไปเที่ยวเหมือนคนอื่นๆ เพราะมันเป็นฤดูที่น่าไปเที่ยวมากทีเดียว เราจะไปพักกันตาม แคมป์ไซต์ต่างๆ มันก็จะเต็มไม่มีที่พัก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำกันก็คือตระเวนไปเรื่อยๆ ค่ำที่ไหนก็นอนนั่น เพราะที่นี่ปลอดภัย แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไปสามารถจอดรถหรือนอนตรงไหนก็ได้ มันจะมีสถานที่ที่เรียกว่าอุทยานแห่งชาติ อุทยานแห่งรัฐ หรือเรียกว่า State Park National Park ที่เปิดให้เราเข้าไปใช้บริการในส่วนที่ไม่มีให้บริการน้ำไฟ หรืออาจจะมีบ้างบางที่ แต่ไฟอ่ะไม่มีแน่นอน น้ำก็อาจจะมีน้ำที่ให้บริการเป็นห้องน้ำที่เราสามารถไปรองน้ำมาใช้ และสถานที่ที่เราเข้าไปแคมป์โดยไม่มีการให้บริการและไม่เสียสตังค์ก็จะเรียกว่า Dispersed Camp หรือ Primitive Campground หรือเรียกว่าเป็น Campground อีกชื่อหนึ่งป้าอ้อยก็จำไม่ได้ว่าชื่อว่าอะไร ก็จะมีชื่อเรียกของเขา แต่ถ้าเป็น campground ที่ให้บริการที่มีทั้งน้ำทั้งไฟ และคุณก็สามารถเข้าไปเช่าพื้นที่เพื่อจอด นอกจากนั้นเขาก็อาจจะมีสถานที่ให้เด็กๆได้สนุกสนานอีกด้วย ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะเขาเรียกว่า campground ซึ่งผู้ที่เข้าไปก็จะต้องจองล่วงหน้าและเสียค่าใช้จ่ายรายวันต่อคัน จะมีกำหนดว่าใช้รถเข้าไปได้กี่คัน พักได้กี่คันหรือกี่คน ชนบทที่นี่เป็นเมืองที่น่าอยู่มาก หากไม่ติดว่าที่นี่ค่าครองชีพสูงแล้ว มันเหมาะมากสำหรับการใช้ชีวิตเกษียณที่ไม่ต้องวุ่นวายกับผู้คน ไม่ต้องวุ่นวายกับใคร อยู่กันอย่างเงียบๆเรียบง่าย และอยู่กันอย่างมีความปลอดภัยสูงมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่แวะเข้ามารับชมและรับฟังการใช้ชีวิตของคนไทยวัยเกษียณ ในชนบทของสหรัฐอเมริกา สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ.